นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันว่าปากส่วนมากพูดฝากหนา อยู่ต่อหน้าปากนั้นมักสรรเสริญ ครั้นลับหลังเขากลับสับยับเยิน อย่ามัวเพลินลมปากจะยากใจ ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยม ผู้ที่เล่นเฟซเล่นเน็ตเล่นไลน์เข้าดู ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้อาตมาภาพ จะพูดเรื่องปาก ให้ผู้ที่สนใจทั้งหลาย ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามสมควร แก่วาสนาของตน คำว่าปากก็มีทุกคน ไม่ว่ามนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน ที่บังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ล้วนมีปาก เอาไว้รับประทาน เพื่อกันสังขารร่างกาย ไม่ให้หิว เขาจึงเจาะปากมาไว้รับประทาน ถ้าเป็นมนุษย์เอาปากไว้พูด เพื่อสื่อสาร บุคคลหนึ่ง ไปสู่อีกบุคคลหนึ่ง เพื่อทำกิจการ ที่ร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้สัตว์มนุษย์ จึงมีการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นภาษามือ ภาษาเขียน หรือภาษาพูด ต่างชาติต่างศาสนา ซึ่งมีคนละภาษาที่ใช้พูดกัน แต่คนสมัยนี้ ก็มีภาษาสากลไว้สื่อสาร เพื่อสนทนาปราศัยกัน ในเรื่องอะไรต่างๆ จะสื่อสารกัน ทุกวันนี้เป็นการสื่อสารข้ามโลก ไม่ว่าจะอยู่มุมโลกไหน จะไปทำมาหากิน มีเครื่องสื่อสาร เรื่องการทำงานทำการ ประเทศนั้น ค่าแรงดี จะแนะแนวทางให้ไปทำงานในประเทศนั้นๆ อันนี้ก็ถือว่า การสื่อสารเรื่องปาก แต่การสื่อสารเรื่องกายก็มี เรียกว่าภาษาใบ้ คือจะทำไม้ทำมือ อันนี้เขาสื่อสาร ให้กับบุคคลหูหนวกได้รู้ จะมี ออกทางทีวี ผู้ที่ เป็นโรคเกี่ยวกับหูไม่ได้ยิน ก็ต้องใช้ภาษามือ เขาเรียกว่าภาษากาย อันนี้ก็รู้เรื่องกัน บุคคลที่ลึกไปกว่านั้น คือใช้ภาษาใจ เมื่อจ้องหน้าก็รู้ ภาษาใจ ไม่ว่าจะรักจะชอบจะชัง อันนี้ก็ตีความหมายออก เรื่องภาษาใจ คือมองหน้า ก็รู้กันเรื่องภาษาใจ แต่บางประเทศ เขาใช้ภาษานกสื่อสารกัน หรือบางครั้งก็ใช้ภาษาปาก เป่าคล้ายเสียงเหมือนนก คุยรู้เรื่อง อันนี้แต่ละประเทศ ที่เขาประยุกต์ภาษาของเขา ในประเทศ โดยที่ประเทศอื่น ไม่สามารถที่จะรู้เรื่อง ลองเข้าดูใน ยูทูบ อันนี้เห็นมีกันอยู่ มากมายสำหรับผู้ที่ใช้ภาษา บางครั้งก็เอาภาษาสัตว์มาสื่อกันก็มี ส่วนมากเรียนหนี การจับได้ไล่ทัน แต่ละประเทศ คือเขาประยุกต์ภาษา ที่จะมิให้คนนอกประเทศนั้นได้รู้ เรื่องภาษาของเขา อันนี้ ก็ดีเฉพาะผู้ที่อยู่ภายในประเทศ หรือจะมีสิ่งอื่นสิ่งไร ที่เขามีความลับ โดยไม่ให้คนที่สามได้เข้ามามีส่วนรู้ ก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่งในการสื่อสาร ในประเทศนั้นๆ แต่เรื่องภาษา ก็จะเรียนไม่รู้จบรู้สิ้น ภาษาสัตว์ การกระทำทางกายหรือการออกเสียง ถ้าคนไหนอยู่กับสัตว์นาน จะสื่อสารกับสัตว์ได้ เพราะว่าในสังขารร่างกายสัตว์เดรัจฉาน กับสัตว์มนุษย์มันก็แตกต่างกัน เขาไม่มี กล่องเสียงที่จะสื่อสารพูดเป็นภาษาได้ บางครั้งเขาใช้ สำเนียงในการกู่ นกก็ใช้สำเนียงในการร้อง แต่เขาจะรู้ ของเขาเองพูดจาสนทนาพาที มันก็อยู่ ที่สัตว์นั่นเอง ถ้าไม่รู้ภาษา ก็จะอยู่กันยากในโลกสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่คนพูดภาษาเดียวกัน ก็ยังอยู่กันยากเรื่องการสื่อสาร ดังนั้นคน จะเข้าใจยาก เรื่องการสื่อสาร ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลัง ส่วนมากต่อหน้าก็จะสื่อสารไปอีกรูปแบบหนึ่ง ลับหลังก็จะสื่อสารไปอีกในรูปแบบหนึ่ง ดังที่อาตมา เขียนคำกลอนว่า อันว่าปากส่วนมาก พูดฝากหนา คนที่ไม่ค่อยจะถูกกัน หรือไม่อยากเจอหน้าค่าตา ก็จะพูดฝากอย่างนั้นอย่างนี้ คือฝากให้คนที่เรารู้จัก หรือฝากให้คนที่เราไม่รู้จัก ฝากเรื่องนั้นเรื่องนี้พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้คนคนนั้นได้ยินบ้างนะ บางครั้งก็อาจจะถูกชะตากัน บางครั้งก็อาจจะผิดชะตากัน อันนี้ในเรื่องพูดฝาก คนที่พูดฝากอยู่ต่อหน้าปากก็จะสรรเสริญอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอผิดใจกัน ลับหลังเขากลับพูดสับยับเยิน สุดแล้วแต่ คนสองคนนั่นมีอะไรในใจกัน แต่ถ้ามีอะไรไปในทางที่ดี จะพูดฝากไปในทางที่ดี แต่ถ้าในใจไม่มีอะไรที่จะให้ยึดเหนี่ยว เรื่องทำความสามัคคี ก็จะพูดฝากเรื่องความเสียหาย ดังนั้นคนอย่ามัวเพลิน ลมปากใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะพูดฝากมาในทางดี หรือพูดฝากมาในทางไม่ดี จะทำให้จิตใจของเรา ยากในเรื่องเกี่ยวกับบุคคล ที่พูดฝากมาให้คิด ดังนั้นสมควรทำหน้าที่ของเราดีกว่า อย่าไปเก็บเอาขี้ปากของคนอื่น มาคิดให้ลำบากใจ เรื่องคำพูดของบุคคลอื่น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ก็อย่าไปสนใจให้มันมากนัก ถ้าสนใจคำพูดของบุคคลอื่นมากเกินไป บางครั้งจะเสียงานเสียการ ที่จะต้องทำของเราก็ได้ การทำการทำงาน เพื่อจะให้ผลงานของเรานั้นออกมาดี แต่มีสิ่งที่บุคคลคนนั้นจะคอยจ้องจับ ในการกระทำงานของเรา เช่นอันนี้ไม่ดี อันนั้นไม่ดี สมควรจะทำอย่างนั้น สมควรจะทำอย่างนี้ ก็เลยทำให้เรานี่วุ่นวายหัวใจ บางครั้งก็อาจจะไม่ทำงานเลยก็ได้ เพราะว่าเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะทำอะไรลงไป เขาก็ไม่ว่าดี คนที่จะว่าดี ก็คือเขาได้ประโยชน์ต่อเรานั่นเอง ส่วนคนที่เสียประโยชน์ เขาก็คงไม่ว่าเราดี ดังอาตมาภาพ จะเล่านิทาน ประกอบให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้เอาไปพิจารณาดู เรื่องปากของคน มีฤาษีผู้มีฤทธิ์ตนหนึ่ง สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ดำน้ำลุยไฟได้ เช้ามืดวันหนึ่ง หลังจากออกจากฌานแล้ว อยากจะหาเพื่อนคุยแก้เหงาบ้าง แต่ไม่รู้จะคุยกับใครดี เพราะไปชวนคุยมาหมดแล้ว พอดีพระอาทิตย์โผล่ยอดเขา ฤาษีคิดพร้อมเหาะลิ้วไปหาพระอาทิตย์ ถึงรัศมีพระอาทิตย์จะร้อนแรง อย่างไรก็หาได้ระคายเคืองผิวฤาษีไม่ ด้วยอำนาจฌานของท่าน พอเข้าไปใกล้จึงถามว่า ท่านอาทิตย์ ท่านไม่เบื่อบ้างหรือไร ขึ้นขึ้นลงลงทุกวัน ตรงตามเวลาด้วย เบื่อไม่ได้หรอกท่านฤาษี มันเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าอยู่แล้ว พระอาทิตย์ตอบด้วยอารมณ์ดี ท่านทำหน้าที่แข็งขัน ไม่เคยเบื่อหน่าย ไม่เคยเบี้ยวสักวัน พวกมนุษย์เขารู้สึกต่อท่านอย่างไร ท่านรู้ไหม ฤาษีเริ่มเปลี่ยนเรื่อง เออ นั่นสิ แล้วมนุษย์เขารู้สึกอย่างไรกับข้าพเจ้ากันบ้าง ท่านก็เป็นมนุษย์ ท่านลองเล่าให้ฟังบ้างสิ พระอาทิตย์ถามฤาษีบ้าง เวลาท่านขึ้นไปอยู่กลางฟ้านะ คนที่กำลังเดินทางอยู่กลางแดด ก็จะบ่นนินทาท่าน ว่าวันนี้ทำไมมันร้อนเปรี้ยงอย่างนี้ ร้อนจะตับแตกอยู่แล้ว อะไรทำนองนี้ แต่คนที่ซักผ้ากำลังตากผ้าอยู่กลับชอบ และชมท่านนะว่าแดดดีจังเลย พระอาทิตย์เป็นใจ แล้วคนที่ด่าข้าพเจ้านั้น เขาชังข้าพเจ้า และคนที่เขาชมข้าพเจ้านั้น เขาชอบข้าพเจ้าหรือยังไง พระอาทิตย์ชักสนุกในการคุยจึงย้อนถาม ก็คงไม่ใช่มั้ง เพราะคนที่ด่าท่านไว้ วันหลังเขาไม่ได้ไปไหน นั่งนอนอยู่แต่ในบ้าน เขาก็มิได้บ่นหรือสนใจท่าน ท่านจะแผดแสงเปรี้ยงหรือผ่อนเย็นลงอย่างไร เขาไม่รับรู้ด้วย ส่วนผู้ที่เคยชมท่าน วันหลังพอท่านถูกเมฆบังหนาทึบ จนไม่มีแดด ให้เขาตากผ้า เขาก็บ่นเอากับท่านเหมือนกัน เอาแน่นอนไม่ได้หรอกท่าน มนุษย์เขาเป็นกันอย่างนี้หรือฤาษี เป็นอย่างนี้แหละ อย่าว่าแต่ท่านเลย แม้พระวัสสุเทพเจ้า แห่งฝนก็โดนมนุษย์เขาเล่นงานเสมอ จนมีคนพูดกันว่าฝนตกก็แช่งฝนแล้งก็ด่า แล้วท่านไม่คิดจะลองเบี้ยวไม่ขึ้นสักวันหรือไร จะได้สั่งสอนมนุษย์ให้รู้สำนึกและระวังปากระวังคำกันเสียบ้าง ฤาษีแย่เพื่อดูท่าที พระอาทิตย์รีบตอบทันที โอ้ย ไม่ได้หรอกท่าน มันเป็นหน้าที่ มนุษย์เขาจะบ่นว่าหรือจะชมข้าพเจ้าอย่างไร ข้าพเจ้าไม่ได้ยินและไม่สนใจด้วยหรอก ว่ากันตามสบายเถอะ ข้าพเจ้าไม่ได้ดิบได้ดี หรือเดือดร้อนเพราะปากของพวกมนุษย์หรอก ฤาษีนั่งฟังอยู่ พระอาทิตย์เลยตัดบท ขอบคุณท่านฤาษีมากนะ ที่มาชวนคุย วันหลังนิมนต์มาอีก คนที่ทำหน้าที่ใหญ่ๆ และอยู่สูงย่อมถูกกระแสลมปาก คนมากกว่าคนปกติ เหมือนดวงอาทิตย์ที่ลอยอยู่บนฟ้า เรื่องของปากคนเราห้ามเขาไม่ได้ การยกย่องสรรเสริญ และการนินทาว่าร้ายนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากความชอบความชังเป็นการส่วนตัว และเกิดจากผลประโยชน์เป็นใหญ่ ถ้าเราเอื้อประโยชน์ให้เขาได้ ยิ่งให้มากจนจุใจเขา เขาก็จะยกย่องสรรเสริญเราไม่ขาดปาก ทั้งที่เราเองก็อาจมีจุดด้อยให้เขาด่าอยู่ แต่เขาจะมองข้ามไปเสีย แต่หากเราเอื้อประโยชน์ตามที่เขาต้องการให้ไม่ได้ ต่อให้เราวิเศษและดีแสนดีอย่างไร เขาก็จะหาเรื่องมาด่ามานินทาเราจนได้ เรื่องของคนเป็นอย่างนี้ตลอดมา ท่านจึงสอนว่าให้หนักแน่นเข้าไว้ มั่นคงเข้าไว้ ไม่หวั่นไหวไปตามลมปาก เพราะลมปากของคนนั้น ถ้าเราไปยึดติด อาจจะเลวตามลมปาก หรืออาจจะดีตามลมปากเขาก็ได้ เพราะลมนั้นส่วนมากจะพัดพา เอาไม้หัก หรือขี้ฝุ่นขี้ฝอยลอยละลิ้วไปตามลมเท่านั้น แต่จะพัดหินที่ใหญ่ๆ ก็เหมือนจิตใจของผู้ที่หนักแน่น ไม่มีใครสามารถ ที่จะพัดหินนั้น ให้ขยับเขยื้อนได้ อันนี้ก็เพราะเรานั่นเป็นผู้ที่มีใจหนักแน่น ในเรื่องถือธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ให้หวั่นไหวไปตามลมปากของคนนั่นเอง คือให้มีขันติมั่นคงอยู่ตลอดเวลา แม้ใครจะมาพูดมาจาในเรื่องไม่ดี แต่ตนเองนั่นรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าเราทำดีหรือไม่ดี อันนี้ก็เลยเป็นชีวิตที่มั่นคง เพราะได้ดำรงตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวคำกลอนไว้เบื้องต้นนั้นว่า อันว่าปากส่วนมากพูดฝากหนา อยู่ต่อหน้าปากนั้นมักสรรเสริญ ครั้นลับหลังเขากลับสับยับเยิน อย่ามัวเพลินลมปากจะอยากใจ พูดเรื่องปากก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้